เอาตี ขนมปังได้เป็นแค่คนดูแหละ <laughs> อ่ะแล้วต้องเอามาจากไหน ให้ขนมปังจับบ้างขนมปังไม่ได้จับเลย
มาดิมาทางนี้มาทางลุงนี่มาทางลุง
อ่ะจับจับ เอามานี่เร็วหมดเวลาก่อน
เอาจับ จับ เออ
อ่า
เออ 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 เอา เตะไปเตะเตะเตะโยนให้ป้าแหม่มเออ
ตีมา เก่งมาก
พอ อยู่หรือเปล่าเนี่ย เอาไปต่อไปต่อ อ่ะ <laughs>
เฮ้ยทำไมเขาไม่ได้อ่ะ อ่า ชนะอีกแล้ว
หมดแล้ว หมุนใหญ่เลยหมุนใหญ่เลย อ้าว
เล่นอะไรต่อเล่นปลาเหรอ ตกปลาตกปลาเล่นไม่เป็นนะพี่นัน เอาขนมปังเขาชอบตกปลา
ใส่แล้วก็ นี่ตกได้อยู่เนี่ย
<laughs> เนี่ยปลาแล้วปลา
ดึงมาดึงมาดึงมา
ได้ไหมเฮ้ยขนมปังได้ปลา
ได้ป่าเนี่ย ได้ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยขนมปังได้ปลา
เอาไหม
ตกแบบมั่ว
เอาไหม
บังตกปลาเร็วตกปลานี่บังดู
ปลาติดแล้วปลาติดดึงมา
ปังได้ปลาอีกแล้ว
ดึงมา
หมุนมาหมุนมา
ดึงมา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  ได้ได้
<laughs> ได้โบดานอีกแล้วเอาอีกหมุนมาอีก
เอาหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย เอาหมุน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 
เอาปลาติดเบ็ดแล้วนี่ปลาติดเบ็ดแล้ว
ก็ได้แล้วเนี่ย
<laughs> ได้โบนัสอีกแล้ว เอาอีก
เอาอีก
มาแล้วพี่นัทแล้วเขาเล่นได้ไหมเนี่ย แย่งกันหรือเปล่า หรือว่าเล่นได้คนเดียว
ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง
โอ้ยขนมปังดูดิ
งับแล้วงับแล้ว
ไม่งับ มันไม่งับ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ โหนี่หมุนนี่ หมุนนี่หมุน หมุนก่อนหมุน
ไม่เล่นแล้ว
ยังไม่จบเกมเลยยังไม่จบเกม
เอาอีก เอาอีก เล่นให้หมดก่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย โอ้ตัวใหญ่เลย ถอยถอยถอย ไปแล้ว
อะไรคะ ขนมปังเรียกว่าอะไรเมื่อกี้ พี่นัทบอกให้มาทำอะไร เมื่อกี้เขามาเรียก เหลืออีกสิบบาท เราไปเล่นอันนู้นดีกว่าบ้านบอล ไอบอลเถอะพี่นัท ไปตีบอล เอาบ้างไปเล่นบอลดีกว่า เดี๋ยวเราไปเล่นโยนบอลดีกว่าค่ะ
อ่าฮะมา
มาเลย พี่นัทเราเลือกเกมได้ไหมอ่ะ โอ้โห ตัวนั้นเลยเหรอ
ตัวจัมบี้เลยเนี่ย
โอ้ยไปไม่ได้นะคะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันไม่ยอมเป็นไรพี่นัทมันตัวใหญ่ มันไม่ยอมล้มอ่ะพี่นัท
เอาของเขาไป ยืนบนนี้เลย ยืนบนนี้ เอาปลาปลาไป ยืนบนไป